สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน เริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส กับมีหมอกบางในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้า เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบน มีกำลังอ่อนลง ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ยังคงหนาวเย็น รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่หมอกไว้ด้วย สำหรับภาคใต้ตอนล่าง มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อ่าวไทยตอนบนและห่างฝั่งทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนจากแบบจำลองฝน วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มกราคม บ่ายถึงเย็นวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ภาคใต้มีเมฆมากขึ้นหรือมีฝนตกเล็กน้อย ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาสทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน ค่ำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม เมฆฝนลดลง เหลือ เล็กน้อยสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช หลังเที่ยงคืนถึงเช้าวันที่ ยี่สิบหก มกราคม มีเมฆฝนเล็กน้อยภาคใต้ใกล้ทะเลอ่าวไทยตอนบน บ่ายถึงเย็นวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีเมฆมากหรือฝนตกเล็กน้อย ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ค่ำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม มีฝนเล็กน้อย ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา ภูเก็ต แบบจำลองนี้เป็นเพียงคาดการณ์ไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
พยากรณ์อากาศ สิบห้า วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ถึง แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ถึง สาม กุมภาพันธ์ ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสี่ องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงสำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จากนั้นวันที่ สี่ถึงแปด กุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงอีก อุณหภูมิสูงขึ้นอีก คลื่นและลมเบาลง อากาศร้อนขึ้น ลมแปรปรวน มีลมตะวันตกพัดเข้ามาทางด้านตะวันตกของภาคเหนือ ภาคกลางและภาคใต้ฝั่งอันดามัน ภาคใต้และชายฝั่งภาคตะวันออกมีฝนเพิ่มขึ้น การวิเคราะห์ข้อมูลข้างต้นได้จากแบบจำลอง ประกอบกับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลง ใช้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจการติดตามสภาพอากาศค่ะ
พยากรณ์อากาศวันนี้แยกแต่ละภาคจากกรมอุตุ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สองถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพและปริมณฑล อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสทางตอนบนของภาค โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงกว่า สอง เมตร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ